หลังจากที่เราอยู่ฝั่งฝั่งแม่น้ำโขง
ไม่ใช่ฝั่งประตูตะกี้เราสัมภาษณ์โค้ชผู้รักษาประตู
อ่าโค้ชโอง
อ่าทีนี้ทีนี้มาถึงเฮดโค้ชเลยโค้ชใหญ่เลย
อืม
อ่า
ครับ
ความมั่นใจความมั่นใจสำหรับวันอ่าเสาร์นี้ที่เราจะต้องเตะกับนารา
จริงๆมั่นใจทุกนัด
ครับ
นะไม่ว่าจะไปเยือนสตูลหรือปัตตานีแต่อาจจะโชคไม่เข้าข้างหรือเรื่องเกมของเขา
ครับ ครับ
ในวิธีการเล่นเทคนิค
กรรมการได้ไหม
เรา มันก็ก็อย่าไปพูดถึงนะ
ไม่พูด
เพียงแต่ว่าเราก็เห็นกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าทุก
ครับ
เกมที่เหลือ
ครับ
ตั้งแต่สตูลมาเราก็หวังสามแต้มเพราะว่าพื้นที่ในแชมเปี้ยนลีกก็เปิดกว้างสำหรับเรา
ครับ ครับ
นะครับแต่ต้องต้องตามจี้ติดประจวบไปได้เพราะว่าประจวบเนี่ยยังจะต้องเจอนรา
ครับ
จะต้องเจอเราหรือแม้จะเจอชุมพร
ครับ ครับ
อ่าซึ่งซึ่งเขายังหนักแต่เราจึงเหลือนรา
ครับ ครับ
วันที่เราเป็นเจ้าบ้านก็คือวันเสาร์ที่สิบหก
ครับผม
ถ้าเราผ่านได้โอกาสเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
โค้ชองค์
ก็ต้องไล่ตามให้ถึงแชมป์ไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเราจะเป็นแชมป์ได้ก็ขึ้นอยู่กับประจวบด้วย
ครับ
ที่เขาเหลือสาม สามแมตช์ที่เขาจะเจอทีมหลักๆก็คือนราธิวาส
ครับ
ชุมพร
อ่า
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรา
ครับ
นะครับ ปัตตานีไม่รู้ก็เจออย่าง ยังเหลือแมตช์หนักๆอีกสาม สามแมตช์ก็คือทีมหัวตารางแต่ของเราเนี่ยเหลือนรา
ครับ ครับ
ทีมเดียว
ครับ
แสดงว่านารานี่เป็นตัวแปรตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับทุกทีมนะครับแล้วก็เขาเองก็มีโอกาสถ้าเขา
ถูกต้อง ใช่
ครับ
สามารถเก็บแต้มได้หมดเหมือนกัน
ใช่
นะครับน่าสนใจ
ฮะ ครับ ของเราก็หนักอยู่นรา
ครับ
งั้นจากนราแล้วเราจะเหลือระนองสุราษฎร์พังงา
ระนองสุราษฎร์
ครับ
นะแล้วก็กลับมาเจอประจวบแมตช์สุดท้ายในบ้านเท่านั้นเอง
ครับ
เราเนี่ยอาจารย์ฮะตั้งแต่วันเสาร์นี้เลยซึ่งเราจะเปิดบ้านเจอกับนรายูไนเต็ดถัดไปเราจะไปเยือนเยือนสองนัดเยือนระนองกับพังงา
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ระนองพังงา
แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับสุราษฎร์แล้วก็เจอกับประจวบ
ครับ ครับ
สิบห้าแต้มเนี่ย โค้ชจีนคิดว่าเราจะโกยได้เท่าไหร่ครับสิบห้าแต้มที่เหลืออยู่
คือถ้าได้ถึงสิบสามก็เยี่ยมนะแต่ถ้าได้หมดสิบห้าก็คือแน่นอน
เก้าแต้มแน่ๆคือในบ้านทำได้ไหมครับอาจารย์
ก็ต้องต้องทำไม่ได้ <laughs> ถ้าถ้าเก้าแต้มในบ้านหมายความว่าเราจะต้องชนะ
ครับ
เอ่อนราแล้วก็ชนะ
นรายูไนเต็ด ชนะสุราษฎร์
นัด
สุราษฎร์
ยิ่ง
สุราษฎร์
แล้วก็
นัดสุดท้ายเป็นประจวบเลย
ประจวบ
ประจวบ
เออ
นั่นโอเครับรองผ่านแน่นอนเพราะว่าแต้มเขาจะไปหักกันเองด้วย
สมมุตินะครับ อ่ะ
ครับ
สมมุติว่าแต้มมันเบียดเสียดกันหมดแล้วมาสุดท้ายนัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแมตช์ชิงดำ
อือฮึ
หมายถึงโอกาสที่จะชิงแชมป์ด้วยกับประจวบเนี่ยแมตช์นั้นเนี่ย
ครับ
อาจารย์คาดหวังว่าเราต้องเก็บแต้มให้ได้ทุกนัด ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้
ถูกต้องถูกต้อง
นัดสุดท้ายกับประจวบเขาก็เก็บได้ทุกนัดแต่ทีนี้ผมมาเจอกันนัดนั้น
อ่า
เอ่อข้อมูลเนี่ย วันนั้นเนี่ยเราสามารถตัดสินแชมป์หรือว่ารองแชมป์เราไปแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว แต่ว่าวันนั้นที่เรามาตัดสินเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องเอ่อไปเอ่อเป็นแชมป์เลยหรือว่าเราจะต้องคาดหวังว่าเฮ้ยเราเป็นแชมเปี้ยนลีกแล้วเราส่งเออเราส่งนักเตะที่มีผลต่อรอบแชมเปี้ยนลีกอ่ะก็คือ
อืม ที่สอง อ๋อ
หลีกเลี่ยงไอ้พวกใบเหลืองใบแดงพวกเนี้ยเราจะส่งตัวเต็มที่ไหมว่างั้นเถอะเออ
คือ คือคือ คือตรงนั้นเรายังคาดหวังไม่ได้นะแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยประจวบเนี่ยเขายังเจอหนักอีกสามแมตช์
ครับ
อ่า
เขาอาจจะพลิก แพ้สองแมตช์ตรงนั้นได้ไม่ใช่แช่งกันนะ
อ่า
ครับผม
แต่หมายความเป็นเป็นไปได้หมดอย่างที่ผมเคยบอกว่าหัวตารางท้ายตารางเนี่ยมันไม่ได้แตกต่าง
ครับ
อืม
แต่ณเวลาเนี่ยที่เขามีกำไรมากกว่าเราก็คือเขาเจอทีมอ่อนนิดนึงก็คือหาดใหญ่นอกนั้นก็คือเขาเจอหนัก ทุกทีมนะ
เขาแข่งน้อยกว่าเราหนึ่งนัดด้วยไหมครับ
หนึ่งนัดด้วยหนึ่งนัดด้วยแล้วแต้มเขาหนีเราไปสามถึงสี่แต้มฉะนั้นถ้าเขาพลาดสองนัดอย่างที่บอกเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายมาเจอเราอีกนัดหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะหรือเขาเสมอแค่สองนัดไม่ว่าเสมอนารากับเสมอชุมพร
ครับผม
เขาก็ แต่เราสามารถเก็บได้แล้วมาเจอเขานัดสุดท้ายนั่นก็คือเราต้องหวังเราเป็นแชมป์เหมือนกัน
อืม นั่นแหละ อ่า ครับ
นะ
โอ้แสดงว่ายังไงก็แล้วแต่นัดสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเราเจอประจวบเนี่ย ตัวเราส่งเต็มแน่นอน
สนาม
ถูกต้อง
เออสนามแตกแน่นอน
แตกไหม เจอประจวบนี่สนามแตกเลยนะอาจารย์
ก็คือต้องฝากแฟนๆมาเชียร์น้องๆเขาเยอะๆให้กำลังใจเยอะๆเพราะว่าเอ่อถ้าปีนี้เราได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือได้แชมป์
ครับ ครับ
ในโซนภาคใต้มันก็จะขยับถึงเรื่องของมาตรฐานวิธีการเล่น
ครับ
เทคนิคหรือว่า ความรู้สึกที่เด็กทุ่มเทกับสโมสรตรัง เอฟซี เนี่ยที่ที่จะไปถึงแชมเปี้ยนลีกได้นั่นคืออยากให้แฟนบอลเข้ามาชมและมาเชียร์และให้กำลังใจน้องๆในทีมเยอะๆไม่ว่าจะผู้บริหารเองหรือว่าตัวนักฟุตบอลเองตอนนี้สมาธิหรือความมุ่งมั่นเกินร้อยครับ
ครับ
โฟตอนนี้โฟกัสไปอยู่ตรงนั้นละโฟกัสว่าเราจะต้องเป็นแชมป์ละหรือไม่ก็เต็มที่ก็แชมเปี้ยนลีกละ
ครับ ครับ รองแชมป์ อ่า
เออ
มีมีมีคำถามจากทางบ้านโค้ชครับเอ่อเป็นไปได้ไหมเวลาตรังเอฟซีขึ้นนำหนึ่งศูนย์เนี่ย
เออ เดี๋ยวบ้านใคร
บ้านเรา
บ้านนายหรือบ้านใคร
บ้านเราบ้านตรังเอฟซีฮะ
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
<laughs> คำถามทาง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 ห้องของตรังเอฟซีเออเขาบอกถ้าเกิดนำหนึ่งศูนย์
เออบ้านตรงนั้นแหละเออเอา
อ่า
เป็นไปได้ไหมบุกต่อไปเรื่อยๆไม่ไม่รับอย่างเดียว ไม่รอรับไม่อุด
คือคือคือจริงๆของผมนะ
ครับ
สไตล์เนี่ยผมผมจะรับเบื้องต้นก่อนก็คือเล่นไม่ให้พลาด
ครับ ครับ
เออ
แต่ถ้าเกมมันเปลี่ยนได้โดยเฉพาะที่เรานำอยู่แล้วผมไม่เคยมารับนะ
อ่า
เม็ดเดียวนี่ยังรับไม่ได้มันมีโอกาสเสมอ
ครับ
ก็นำแล้วไม่อุดว่างั้นเถอะ
หรือ ถูกต้องก็ก็
แต่ว่าบางทีบางครั้งรูปเกมมันเป็นไปตามรูปเกม
มัน มันเป็นเป็นจังหวะและลูกเกมเออ
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าไปสองแล้วมีโอกาสถึงสองนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ อ่า
แต่ถ้าเม็ดเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกต้องเรื่องการเรื่องของการโค้ชว่านำเขาลูกแล้วเรามาแพ็คเลยอะไรไม่ใช่
ครับผม ครับ
ถ้าแพ็คเลยมันก็มีแค่เสมอกับแพ้แล้ว
เออเสมอกับแพ้นาทีเดียวมันพลิกได้เป็นสองประตูได้เลยนะ
นะฮะ ใช่สองประตูก็เหมือนเหมือนเหมือนสตูลกับนาราเนี่ย
เออ
ครับ
เนี่ย มันยิงเสมอ นาทีแปดแปดแล้วมันได้จุดโทษนาทีสุดท้ายหรืออะไร
ครับ
เรียบร้อยเลย
นะอย่าง
อื
เรียบร้อยเลยเกมเปลี่ยนเลย
อย่างเงี้ย
ม ครับ
แค่สองสามนาที
ครับ
รับไม่ได้ก็คือต้องมีเม็ดที่สองมาหรือเม็ดที่สามมาหรือในเกมถ้าแผงหลังมันดูไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
นะครับ
เอ่อ โค้ชครับเสาร์นี้เป็นไปได้ไหมที่แฟนตรังเอฟซีจะเห็นศูนย์หน้าทีมชาติไทย
ก็กำลังให้โอกาสเขาอยู่ณเวลานี้
อารอนอารอน อารอนชัยบุตร
อ่าเอาละ
ครับ
ใช่
กำลังให้โอกาสเขาอยู่
อืม
ก็ก็คงจะมีโอกาสคงจะมีโอกาส หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาปรับตัวเข้ากับเรื่องเกม
ครับผม
เทคนิคของเกมที่เราวางอยู่
ให้มากหน่อยใช่ใช่เพราะว่าถ้าลงไปแล้วมันมั่วมันก็ไม่ใช่
อืม
มันมันจะทำให้เกมเสีย
ครับผม ครับ
นะครับก็คือต้องเอาเรื่องของระบบก่อน
จุดเด่นของเขาอ่าจุดเด่นของไทรอนเป็นไงบ้าง
ก็คือเรื่องของความเร็ว
ครับ
นะร่างกาย นะครับแต่วิธีการเล่นก็ยังต้องปรับอีกนิดนึง
ครับผม
ก็คือต้องต้องให้เขา เอ่อ control บอลมากหน่อย
ครับ
ไม่ต้องใช้ความเร็วมากใช้เมื่อเวลาต้องใช้
ครับ
ไม่ใช่ใช้ตลอดเวลา
ครับผม
อืม
หรือเลี้ยงตลอดเวลาไม่ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยให้แล้วก็คือ
เขาเขาสามารถเก็บบอลได้เออ
อ่าใช่ แต่ว่าการหาพื้นที่ว่างของเขายังยังยังไม่ไม่ดี
แต่นั่นแหละ ยังไม่เข้ากับระบบของทีมครับ
ใช่
ครับผม
ใช่
อาจารย์ครับ ยืนยันชัดเจนเลยต่อหน้าแฟนๆของตรังเอฟซีเสาร์นี้เจอกับนรายูไนเต็ดเป็นไงครับอาจารย์
อ่า
สามแต้มครับ
อ่าสามนะอาจารย์บอกสาม
ครับสามแต้มครับ สามแต้มเพื่อแฟนบอล
เออสามแต้มเพื่อแฟนบอลอ่ะ
นะครับแล้วก็ แล้วก็เพื่อความ มุ่งมั่นของเด็กนะสมาธิและเป็นขวัญกำลังใจของเด็กที่
ครับ
จะก้าวต่อไปในแชมเปี้ยนลีก
ครับผม
นะครับ
อ่า ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เออขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
สามแต้มชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกอย่างนี้นะครับคอยติดตามดู <laughs> คิดว่าไง
สามแต้มเก็บใส่กระเป๋า
ใช่เก็บใส่กระเป๋าพวกเราเพื่อลุ้นแมตช์หน้าต่อ
อืม ครับผมบรรยากาศในสนามตอนนี้ก็เป็นการฝึกซ้อม
นะครับ ครับ
โอ้โห
แล้วก็ดูท่าทางวันนี้มีการแบบซ้อมพวกเกมลุกเยอะนะ เกมลุกดูมีการทำหลากหลาย
ตอนนี้ บอลอยู่ที่เอกไทยทอชุม
อ่าเอกเอกพงศ์
เอกพงศ์เอกพงศ์ทอชุมเหรอ
เออ ใช่
ใครครับคนนี้อ๋ออ่า
ไม่รู้ <laughs>
ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สตัด ใจใส่สตัดซัดมันให้เต็มพลัง สับขา